Hi ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้เห็นไหมหิมะตกนะครับ ก็อยู่เกม Farming Simulator นะครับ part ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จำลองหิมะตกก็ฝากไปติดตามกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับไปรับชมคลิปกันเลยนะจ้า
บอกไว้ นะ นี่เดี๋ยว part หน้านะครับผม เราจะมาขับรถทัวร์ map กันนะครับ ว่า map ตรงไหนอะไรเป็นยังไงบ้าง กับคันนี้เลยรถบรรทุกของเรา นะครับผม แต่ยังไม่ใช่ part นี้หรอก part หน้าเราจะมาขับไปดูนี่ แต่ชุดมันกันไปเอ้า เราต้องมาย้ายเหรอวะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแล้วกัน มาครับใจเย็นนะครับรอผมก่อนนี่ผมกำลังไป นอนเป็นใครวะ มันแต่งชุดเหมือนกัน แฝดสิบปะนี่ มันจะเป็นแฝดกันนะฮะ ใจเย็นครับผมมาแล้วครับ โอ้อันนี้ก็เกือบเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว แล้วก็เอามาเกี่ยวไล่นี้ต่อนะครับเดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกก่อนเครื่องปลูก เดี๋ยวเราก็ปลูกต่อเลยก็ได้นะ เดี๋ยวแต่ขอให้เดี๋ยวผมขอให้มันไถไปสักไอ ไถไปสักนี้ก่อน เรียกว่าไถทุ่งไหมวะ ฮะ เรียกว่าไถทุ่งไหมวะ ไม่รู้สิ โอเคครับเลย อ่าฮะ นี่แหละธุรกิจรุ่งเรืองเรามาดูราคาข้าวโพดวันนี้นะครับ โอ้ไปขายที่อะไรเนี่ย มิวขายที่มิวก็ได้ อุ้ยอุ้ยราคาขึ้นเรื่อยๆเลยวะมิว ราคาโคตรแจ่ม เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เออวะ เดี๋ยวจะปลูกข้าวโพดอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะไปปลูกดอกไม้กันเนาะ ว่ามันต้อง แล้วปลูกดอกไม้มันใช้อะไรเก็บเกี่ยวอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าปลูกดอกไม้ไม่ใช่อะไรเก็บเกี่ยว นี่นะครับ ทำเร็วปลูกไว ตั้งใจวารุนี้ จะมืดอีกแล้ว อากาศยิ่งหนาวๆอยู่อ่ะเฮ้ยอากาศยิ่ง ไม่ไหวอ่ะ อากาศเย็น ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ แน่ แล้วดูมันเกี่ยว ปะโทษ ก็ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับผมก็ ใส่เสื้อกันหนาวนะครับผม ผมผ้าอุ่น แล้วก็ จะ พัก อะไร เอ้า มีลุงจอนก็เหมือน ก็อุ่นผ้าอุ่นๆตื่นไปโรงเรียนสายๆคือผมอะไปโรงเรียนสายโคตรบ่อยเลย ปกติก็ไปสายแล้วนะ ยิ่งแต่หน้าหนาวเนี่ย สายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ คือแบบ วันนี้ตื่นมาหกโมงครึ่งใช่ปะเออปุ๊บผม ตื่นมา ไปดูนาฬิกาโอ้ เหลือเวลาอีกตั้งแบบ ปกติผมจะออกไปจากโรงเรียนก็ออกไปจากบ้าน นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งโมงสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ออกจากบ้าน เอามาใส่ไปเองนะ ก็ ทุกวันนี้ก็ สองโมงกว่าก็จะได้ไปโรงเรียน ก็ไม่เกิดปัญหาจะได้ทำไงวะ ก็เป็นคนตื่นสายอยู่แล้วเนาะ ก็ผมนอนดึก ตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่ ตีหนึ่งนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ พรุ่งนี้วันพฤหัสนะ ไม่ได้ไปโรงเรียน ครับผม หยุด หยุด หยุดสองวัน ก็ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้ว ก็ขอให้ใครที่มีคู่ก็สมหวัง ส่วนผมก็ พูดแล้วเจ้า แต่ก็ไม่เป็นไร ปกติไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เคยลอยกับแฟนอยู่แล้ว ปกติก็ ผมก็ลอยคนเดียวจ้ะ พูดแล้วเศร้าเนาะ การที่ไม่มีคู่ก็ ชีวิตเราก็ ไม่ได้ จะพูดว่าไงวะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ ไม่มีความสุข เพื่อนสนุกสนานกับเพื่อนอะไรก็ได้ เล่นเกมก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้นะ ถ้ามันต้องปลอบใจตัวเองด้วยว่า พูดแล้วจะดู พูดแล้วเศร้าอ่ะ ไม่ไหวละ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเก็บข้าวโพดนะครับ ให้ ให้มัน ถึง สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็จะ ไปขายดูนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ เอาตอนราคาขึ้นด้วย ตอนนี้ราคายังไม่ขึ้น ติดอีก ว่าละ ขอย้ายก่อนนะครับ เดี๋ยว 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 เอามันยังถ่ายไม่เสร็จเลย เออ ถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ขับออก แป๊บ เลิกใช้ก่อน บอทนี่มัน พูดจริงๆเลยอ่ะ มัน มันแบบสมอง สมองแบบ ยังไงวะ สมองกลวงไม่ฉลาดหรือเปล่า ก็แค่ถอยรถเนี่ย มันจะไปยากอะไรวะ โอเค มาต่อนะครับ มันจะ มันจะไม่เต็มนะสิ แต่เราต้องลากเข้ามุมให้ก่อนนะครับ อุ้ย ผมรู้แล้วครับคุณพี่ เอ้ย คุณพ่อ ลุงจอน ผมรู้แล้วครับลุงจอน อะไรวะ วาด เครื่องปลูกก็เอามาปลูกซ้ำเนาะ นี่เครื่องปลูกตรงแถวนี้ เดี๋ยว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 ผมขอคันนี้ออกก่อน โอเค นู่นไปไถ ใช้ผิดคันได้ไงเนี่ย ไม่ไหว มาเป็นชาวนาได้ไง ชาวไร่ โอเคมาลงเลย นะครับแล้วเราก็เอาคันนี้ ต่อ นะครับลงสำหรับลง ตรงนี้ เหลือนิดนึงเนี่ย ไปขับเอง ขับเองหรือบอทขับ โอเคครับตอนนี้ก็เกี่ยวได้อีกสิบสามเปอร์เซ็นต์เราจะไปใส่กันนะ เอาไปจอดไว้ก่อนก็ได้ จอดไว้ก่อนนะครับ จะรอเกี่ยวเพิ่มนะ นี่จอดไว้ตรงนี้แล้วเราก็ทุบมาจอดดีๆหน่อย แต่คลิปหน้าจะเป็นขับรถบรรทุกเดี๋ยวเร็วๆนี้เราน่าจะได้แบบ ตัดหญ้าบ้างตอนนี้ผมเก็บเงินได้แล้วนะครับข้างหน้าก็เก็บอีกนิดหน่อยก็เราจะมาลองตัดหญ้าสอนตัดหญ้ากันนะครับสำหรับ เกม Farming Simulator นะครับพันนี้ครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาใช้ชีวิตกับ เราต่อนะครับก็ ฝากกดไลค์ด้วย ฝากรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีแค่นี้ See you again. Bye จ้า Bye จ้า.